รับสู่แชตสด อย่าลืมรักษาและปฏิบัติตาม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ
Mamy2Va สวัสดีค่ะ
น้องที่ส่งมา SoHappy สวัสดีค่ะ
อืม ไหน วันนี้มีเทคนิคอะไรสอนคะ
มีเทคนิคมาสอนน้องๆที่ท่อง twelve months year ไม่ได้แบบเจ๊เจ๊ไงคะ
อืม ทำยังไงถึงสอบ ทำยังไงถึง ส ถึงท่องได้ล่ะคะ น้องวานิสซ่า เจ็ด ขวบแล้วนะคะ ทำยังไงถึงท่องเดือนได้
เราต้องเขียนตัวเลขค่ะ ตัวเลขหนึ่ง ถ้าทุกคนอยากเอากี่รอบก็เขียนได้เลยนะคะ อยากเอาหกรอบก็เขียนหกค่ะ อยากเอาเจ็ดรอบก็เขียนเจ็ดค่ะ
อืม โชว์ตัวเลขที่เขียนหน่อยค่ะ
นี่ค่ะ เขียนแบบนี้นะ
อืม ค่ะ อ่า ไหนท่องโชว์หน่อยสิคะ
twelve months of the year ถ้าทุกคนไม่อยากดูก็มาดูแบบมือนะคะ twelve months of the year ใช่ไหมคะ
ใช่
มาฮะ
อ่า เดือนแรกเดือนอะไรคะ?
January February March April May June July August September October November December เป็นยังไงบ้างคะ ลองใช้เทคนิคนี้ไปดูได้นะคะโท
อีกหนึ่ง
ทง
รอบสิคะ โชว์หน่อย เทคนิคมันเป็นยังไงนะ ลืมแล้วค่ะ <chuckles> อา อืม เทคนิคการจำมันทำยังไงถึงจำได้ เพราะตอนแรก ๆ น้องวานิก็จำไม่ได้เลยใช่ไหมคะ อ่า ใช้เทคนิคยังไงนะ ขออีกรอบหนึ่ง
แบบนี้เลยค่ะ ให้เราเขียนตัวเลขแบบนี้
อืม
แล้วจะอ่านกี่รอบก็อ่านตามนี้เลยค่ะ อ่านหนึ่งก็อ่านไปถึง December เลยนะคะ
อืม ฝึกท่องซ้ำ ๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อะ ท่องโชว์สิคะ
January February March April May June July August September October November December เรียบร้อยจำได้ไหม ถ้าทุกคนจำไม่ได้สามารถ หรือว่าทุกคนยังไม่ได้ดู สามารถไปย้อนหลังไปดูได้นะ ที่ช่อง Mamy2Va SoHappy ไปดูได้ใช่ที่ช่อง YouTube เลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe สำหรับคลิปนี้เจเจวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ Ding ding bell แต่